สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ Lucky Niki กันอีกแล้วผมท่านผู้ชมนะกับผมจัดให้จัดไปครับผมท่านผู้ชมนะเวลาดีวันนี้ บ่ายโมง 49 นาทีครับผมมาประชาสัมพันธ์โปรโมชั่นดีๆสำหรับเดือนถัดไปครับผม 8-9 กันยาเท่านั้นครับผมท่านผู้ชมนะสำหรับสมาชิกทุกท่านครับผมฝากเงินรับของรางวัลทันทีสูงสุดถึง3ล้านบาทครับผมมีสุดลุ้นรางวัลนะท่านผู้ชมนะ add ไลน์ที่ผมลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์นะไปสอบถามได้เลยนะผมลุ้นรางวัลดังนี้ผมโรเล็กทองนาฬิกา iPhone 12 iPad Big Bike มากมายครับผมท่านผู้ชมนะอย่าลืมครับผมท่านผู้ชมนะ ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์สำหรับวันที่8ที่9กันยายนนี้ครับผมท่านผู้ชมนะถ้าพร้อมแล้ววันนี้ Sweet Bonanza Xmas ครับผมลุยคนขอมา 15K จัดไปไม่พูดเยอะ ไป อย่าลืมนะท่านผู้ชมนะ8ถึง9กันยาผมท่านผู้ชมนะลุ้นรับทองโรเล็กนาฬิกาบิ๊กไบค์นะ iPhone iPad นะผม iPhone 12 นะ ใครอยากได้ก็ add ไลน์ครับผมลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์นะแค่ฝากท่านก็ได้ลุ้นแล้ว ใครที่เล่นอยู่แล้วประจำนะจัดไปครับผมท่านผู้ชมนะโปรโมชั่นดีแบบนี้แจกหนักแบบนี้ Lucky Niki ครับผมที่เดียว เอาโปรโมชั่นดีๆมาฝากนะ ทีเด็ดแน่นอน ดูดิวันนี้จะมาไหม 15K นะขอมาผมจัดให้ครับผม เหลืออีก3รอบเท่านั้นนะ ไม่มา เงียบกริบ คลิปนี้จะได้เสียจะลงครับผมนะถือว่ามาประชาสัมพันธ์โปรโมชั่นดีๆให้ละกัน เปิดสุดท้ายผมท่านผู้ชมนะผมไม่ยึกยักละก็คือทั้งหมดของผมที่มีแล้วผมหมดหน้าตัก all in เดี๋ยวได้รู้กันว่าจะหมูหรือจ่าผม ลุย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  ตัวคูณละเพื่อนค่าตัวคูณไม่ตกลงมาผมไม่ค่อยอุ่นใจเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะ เนี่ยผมบอกแล้ว มันชอบเป็นอย่างนี้แหละท่านผู้ชมนะ คูณร้อยก็มาผมท่านผู้ชมนะคูณร้อยก็มาผมท่านผู้ชมนะคูณร้อยก็มาผมท่านผู้ชมนะเรียบร้อยไปดิเรียบร้อยผมท่านผู้ชมนะ เลิก วู้ฮู้100,000มาแล้วผมท่านผู้ชมนะไม่ได้แตกนานครับผมท่านผู้ชมนะเรียบร้อยนะ Lucky Niki ครับผมมาเลยตามผมมาแล้วโปรโมชั่นดีๆละ8ถึง9กันยาด้วยที่ผมบอกไปครับผม 100K เราไม่ได้เห็นนานนะผมคูณร้อยแตกแล้ว สุดยอดครับผมท่านผู้ชมนะมาจริงๆครับผม Lucky Niki วันนี้เวลาดีนะ ผมเปลี่ยนเวลาเล่นตลอดนะบ่ายเย็นดึกแล้วก็ดึกเลยครับผมท่านผู้ชมนะ โอ้โหไม่ทำให้ผิดหวังจริงนะที่ผมเปลี่ยนเวลาเล่นนะเดือนนี้ครับผมเริ่มต้นมาดีมากผมใครอยากหุ้นกับผมนะทักแฟนเพจ Facebook FKU ได้เลยนะกดกระทืบไลค์คลิปนี้กดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครบ 1,000 sub จะมีไลฟ์สดแจกกันในแฟนเพจ Facebook FKU ครับผม มาแล้ว 100K ครับผมไม่ได้เห็นนานกันใช่ไหม เรียบร้อยแตกเป็นที่เรียบร้อยผมกว่าจะแตกกว่าจะมานะนานเหมือนกันนะ โอ้โหสุดยอดผมวันนี้นะ สุดยอดกว่าเดิมเข้าไปอีกครับผมเมื่อมันชนะ 1,000 ครับผมชมนะอีก 11,850 บาท สุดจัด ประหลัดบอก ภูมิใจแล้วผมวันนี้ผมได้แบบเหมือนปลดล็อกอะท่านผู้ชมนะ ภูมิใจป่ะ ยอด ไม่ขออะไรแล้ว เดือดเดือดเลยวันนี้ท่านผู้ชมนะ ผมว่าไม่เสียที่เราออินนะท่านผู้ชมนะคูณสูงๆมาพอดีเลย สุดยอดจริงครับผมวันนี้ไม่รู้จะพูดอะไรนะ Lucky Niki นี่ที่สุดแล้วตอนนี้ สำหรับ Sweet Bonanza นะ สุดติ่งกระดิ่งแมวได้ทุกเปิดเลย เรียบร้อยโรงเรียนปอนครับผมท่านผู้ชมนะฝากไว้ด้วยสำหรับโปรโมชั่นดีครับผม 8-9 กันยานี้เท่านั้นครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นนะลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์ใครอยากหุ้นกับผมทักแฟนเพจ Facebook FKU ผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนท่านผู้ชมนะร่ำรวยเฮงๆทุกผมบ๊ายบาย